วันนี้เป็นคนมีเส้นสักหน่อยเนาะค่ะเนาะยายหนึ่งมีเส้นมีสายวันนี้ ค่ะ ยายหนึ่งมีเส้นมีสาย
อย่างค่ะ ขอบคุณนะคะ รับชมคลิปยายหนึ่งจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะช่วยผลักช่วยดันกันไปเนาะให้ถึงเส้นชัยกันค่ะทุกคน ทำอะไรคะนอนสิคะ พาซาเล้งไปเลาะก็ฝนตกค่ะเปียกฝน มาค่ะ
ก็เลยอยู่คนเดียวไปซื้อบะหมี่มาค่ะไปซื้อบะหมี่มาแล้วก็มาต้มเนาะมาต้มวันนี้หัดเป็นคนมีเส้นมีสายสักหน่อยค่ะเนาะ
นานๆกินก็โออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ รับชมคลิปยายหนึ่งจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะช่วยผลักช่วยดันกันไปเนาะให้ถึงเส้นชัยกันค่ะทุกคนค่ะ เนาะขอเป็นขอคนมีเส้นสักหน่อยถ้าไม่มีเส้นมีสายนอนไม่ได้ค่ะก็ไม่ให้นอนนอน <laughs> ก็ให้ทำงานค่ะยอมเป็นคนมีเส้นค่ะ
คนมีเส้นค่ะคนมีเส้น ฝนตกตกค่ะไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะกินอะไรเนาะฝนตกตก <laughs> นอนตื่นสาย
สวัสดีค่ะ เนาะขอเป็นขอคนมีเส้นสักหน่อยถ้าไม่มีเส้นมีสายนอนไม่ได้ค่ะก็ไม่ให้นอนนอน <laughs> ก็ให้ทำงานค่ะยอมเป็นคนมีเส้นค่ะค่ะ เนาะขอเป็นขอคนมีเส้นสักหน่อยถ้าไม่มีเส้นมีสายนอนไม่ได้ค่ะก็ไม่ให้นอนนอน <laughs> ก็ให้ทำงานค่ะยอมเป็นคนมีเส้นค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มี
คนมีเส้นค่ะคนมีเส้น ฝนตกตกค่ะไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะกินอะไรเนาะฝนตกตก <laughs> นอนตื่นสาย
อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มี
คนมีเส้นค่ะคนมีเส้น ฝนตกตกค่ะไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะกินอะไรเนาะฝนตกตก <laughs> นอนตื่นสาย
ทำอะไรคะนอนสิคะ พาซาเล้งไปเลาะก็ฝนตกค่ะเปียกฝน มาค่ะ คลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ชมคลิปยายหนึ่งก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ
นะคะฝนตกขอเส้นขอสายนอนค่ะ ขอเส้นขอสายนอนนะคะฝนตกขอเส้นขอสายนอนค่ะ ขอเส้นขอสายนอน เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งเป็นคนไม่มีเส้นมีสายเลยค่ะช่วงนี้ไม่ชอบเส้นไม่ชอบสายค่ะไม่ชอบสายไม่ชอบเส้นแต่ว่าวันนี้ขอสักวัน
ทำอะไรคะนอนสิคะ พาซาเล้งไปเลาะก็ฝนตกค่ะเปียกฝน มาค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะ
ขอเป็นขอคนมีเส้นสักหน่อยถ้าไม่มีเส้นมีสายนอนไม่ได้ค่ะเขาไม่ให้นอนนอน <laughs> ก็ให้ทำงานค่ะยอมเป็นคนมีเส้นค่ะ ก็เลยอยู่คนเดียวไปซื้อบะหมี่มาค่ะไปซื้อบะหมี่มาแล้วก็มาต้มเนาะมาต้มวันนี้หัดเป็นคนมีเส้นมีสายสักหน่อยค่ะเนาะ
อย่างค่ะ ขอบคุณนะคะรับชมคลิปยายหนึ่งจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะช่วยผลักช่วยดันกันไปเนาะให้ถึงเส้นชัยกันค่ะทุกคน
ก็เลยอยู่คนเดียวไปซื้อบะหมี่มาค่ะไปซื้อบะหมี่มาแล้วก็มาต้มเนาะมาต้มวันนี้หัดเป็นคนมีเส้นมีสายสักหน่อยค่ะเนาะ ก็เลยอยู่คนเดียวไปซื้อบะหมี่มาค่ะไปซื้อบะหมี่มาแล้วก็มาต้มเนาะมาต้มวันนี้หัดเป็นคนมีเส้นมีสายสักหน่อยค่ะเนาะ ก็เลยอยู่คนเดียวไปซื้อบะหมี่มาค่ะไปซื้อบะหมี่มาแล้วก็มาต้มเนาะมาต้มวันนี้หัดเป็นคนมีเส้นมีสายสักหน่อยค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งเป็นคนไม่มีเส้นมีสายเลยค่ะช่วงนี้ไม่ชอบเส้นไม่ชอบสายค่ะไม่ชอบสายไม่ชอบเส้นแต่ว่าวันนี้ขอสักวันวันนี้มากินบะหมี่กับยายหนึ่งจ้ะเพื่อนๆค่ะกินร้อนๆมืดๆฝนอากาศดี กินเสร็จแล้วลูกหลานไม่อยู่เนาะลูกหลานไม่อยู่ ทำอะไรคะนอนสิคะ พาซาเล้งไปเลาะก็ฝนตกค่ะเปียกฝน มาค่ะ วันนี้เป็นคนมีเส้นสักหน่อยเนาะค่ะเนาะยายหนึ่งมีเส้นมีสายวันนี้ ค่ะ ยายหนึ่งมีเส้นมีสายนะคะฝนตกขอเส้นขอสายนอนค่ะ ขอเส้นขอสายนอน
คลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ชมคลิปยายหนึ่งก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งเป็นคนไม่มีเส้นมีสายเลยค่ะช่วงนี้ไม่ชอบเส้นไม่ชอบสายค่ะไม่ชอบสายไม่ชอบเส้นแต่ว่าวันนี้ขอสักวัน
ไข่ ถ้ามีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นได้นะคะมีกุ้งก็ใส่กุ้งได้ค่ะ แต่วันนี้ยายหนึ่งมีแค่ปลาหมึกกับไข่ ก็เลยใส่ปลาหมึกกับไข่สอง คลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ชมคลิปยายหนึ่งค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มีคลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ชมคลิปยายหนึ่งค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ
วันนี้มากินบะหมี่กับยายหนึ่งจ้ะเพื่อนๆค่ะกินร้อนๆมืดๆฝนอากาศดี
กินเสร็จแล้วลูกหลานไม่อยู่นะลูกหลานไม่อยู่ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มี
วันนี้มากินบะหมี่กับยายหนึ่งจ้ะเพื่อนๆค่ะกินร้อนๆมืดๆฝนอากาศดี
กินเสร็จแล้วลูกหลานไม่อยู่นะลูกหลานไม่อยู่ ไข่ ถ้ามีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นได้นะคะมีกุ้งก็ใส่กุ้งได้ค่ะ แต่วันนี้ยายหนึ่งมีแค่ปลาหมึกกับไข่ ก็เลยใส่ปลาหมึกกับไข่สองไข่ ถ้ามีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นได้นะคะมีกุ้งก็ใส่กุ้งได้ค่ะ แต่วันนี้ยายหนึ่งมีแค่ปลาหมึกกับไข่ ก็เลยใส่ปลาหมึกกับไข่สอง
วันนี้มากินบะหมี่กับยายหนึ่งจ้ะเพื่อนๆค่ะกินร้อนๆมืดๆฝนอากาศดี
กินเสร็จแล้วลูกหลานไม่อยู่นะลูกหลานไม่อยู่ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มีไข่ ถ้ามีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นได้นะคะมีกุ้งก็ใส่กุ้งได้ค่ะ แต่วันนี้ยายหนึ่งมีแค่ปลาหมึกกับไข่ ก็เลยใส่ปลาหมึกกับไข่สอง
คนมีเส้นค่ะคนมีเส้น ฝนตกตกค่ะไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะกินอะไรเนาะฝนตกตก <laughs> นอนตื่นสาย
อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มี
นะคะฝนตกขอเส้นขอสายนอนค่ะ ขอเส้นขอสายนอนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งเป็นคนไม่มีเส้นมีสายเลยค่ะช่วงนี้ไม่ชอบเส้นไม่ชอบสายค่ะไม่ชอบสายไม่ชอบเส้นแต่ว่าวันนี้ขอสักวัน วันนี้เป็นคนมีเส้นสักหน่อยเนาะค่ะเนาะยายหนึ่งมีเส้นมีสายวันนี้ ค่ะ ยายหนึ่งมีเส้นมีสาย
อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไปทำกินดูนะคะ ก็มี ปลาหมึก มี
ก็เลยอยู่คนเดียวไปซื้อบะหมี่มาค่ะไปซื้อบะหมี่มาแล้วก็มาต้มเนาะมาต้มวันนี้หัดเป็นคนมีเส้นมีสายสักหน่อยค่ะเนาะ วันนี้มากินบะหมี่กับยายหนึ่งจ้ะเพื่อนๆค่ะกินร้อนๆมืดๆฝนอากาศดี
กินเสร็จแล้วลูกหลานไม่อยู่เนาะลูกหลานไม่อยู่อย่างค่ะ ขอบคุณนะคะ รับชมคลิปยายหนึ่งจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะช่วยผลักช่วยดันกันไปเนาะให้ถึงเส้นชัยกันค่ะทุกคน
เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งเป็นคนไม่มีเส้นมีสายเลยค่ะช่วงนี้ไม่ชอบเส้นไม่ชอบสายค่ะไม่ชอบฉายไม่ชอบเช่นแต่ว่าวันนี้ขอสักวัน
ไก่ ถ้ามีลูกชิ้นก็ใส่